เมื่อวานนี้คืออย่างนี้ที่จังหวัดสวายเรียงเนี่ยคือเขาเอานักโทษ
อ๋อที่ยิงกันหน้าศาลนี่ใช่ไหมเออ
จะขึ้นศาล พวกจีนเทาอ่ะ
อ่า
และเมียเป็นเวียดนามที่เคยถูกตำรวจเวียดนามเนี่ยเข้าไปแบบเหมือนกับเข้าไปล้อมจะล้อมจับอ่ะแล้วก็ไปลวนลามเขาอ่ะถูกตำรวจเขมรเข้าไปล้อมจะลวนลามแล้วยายเมียเนี่ยก็ไปยืนที่หน้าศาลเดี๋ยวไม่มีใครรู้เลยนะแต่งชุดสีดำไม่มีใครรู้เลยแล้วพอรถนักโทษเนี่ยลงมาชุดที่หนึ่งลงมาก็ไม่มีอะไรขึ้นศาล
อืม อืม อ่าอ่า อืม
พอชุดที่สองลงมาปั๊บยายเมียยื่นปืนเลยไอ้นี่รับปืนเสร็จแล้วปุ๊บ
อ๋อ
5-6 คนยิงเปิดทางเลยปั้งปั้งปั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 งแล้วก็ไปดึงเอากุญแจ
อ่าอ่าอ่าหนี อ่า
แล้วก็หนีไปโอ้ยวิ่งกันป่าราบเลย เห็นว่าวันนี้จับได้แล้ว ที่สวายเรียงกัมพูชาแม้แกเก่งนะเนี่ยว่าจับได้แล้วเนี่ย
อืม
จับได้แล้วจับได้หมดมะ หนีไป6นี่เมื่อวานหนีไป6นี่ไงผู้หญิงคนนี้ไงผู้หญิงคนนี้อ่ะเป็นเวียดนามส่วนผู้นี้เป็นจีนเทา แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นคนใส่ชุดดำที่ไปยื่นปืน เนี่ยคือคนนี้ ไปยืนรอ รถยืนกอดอกใจเย็นมาก เนี่ยนะอันนี้ชุดแรกมา ชุดแรกมา ทุกคนก็จะถือใส่กุญแจถูกใส่กุญแจใช่ไหมนี่เนี่ยชุดที่สองมาลงชุดแรกลงมาก่อนนะนี่นะจะเนี่ยปืนมาแล้วเปิดยิงเปิดทางยิงเลยยิงไอ้
อืม อืม อ่า
นั่นมันสไลด์ตัวจะหลบไปใต้รถมึงอย่าออกมากุญแจที่มึง
อ่าอ่า <laughs>
เอากุญแจไปวิ่งหนีกันไปออกไปเลยไอ้นี่วิ่งวนตกใจ
อ่า อ่า
วิ่งไปวิ่งมาหาที่หลบไม่ได้เลยอยู่หน้าศาลเลยชิงกันที่หน้าศาลที่จังหวัดสวายเรียง แล้วเสร็จแล้วก็จะเนี่ยผู้หญิงคนนี้ แล้วก็ถูก
ไอคนที่ไปยืนอยู่เมื่อกี้เนี่ยนะ
ใช่แล้วถูกจับก็ถูกไอ้พวกนี้แบบว่า
อ่า
คือ
ลวนลาม
ใช่ นิสัยไม่ดีอ่ะ
เออ
นิสัยไม่ดีแต่ถูกจับได้หมดเลยใช่ไหม เอากลับไปขึ้นศาลใหม่ หนีไปไม่รอด ไปจับได้ที่ไหนก็ไม่รู้เนาะ ไปหลบอ่ะ
ปรากฏว่าเมื่อกี้คลิปที่ตำรวจไปลวนลามไอ้ผู้ต้องหาเนี่ยนะ
ไม่รู้
เออ ไอ้คนเผยแพร่โดนเล่นงาน
<laughs> อันนี้คือวิถีของกัมพูชา
เออวิธี ของระบอบฮุนเซนเลยเนี่ยคแมร์ไทม์บอกว่า กระทรวงสารสนเทศกัมพูชาสั่งเพิกถอนบัตรประจำตัวนักข่าวที่ชื่อว่าขานสาโรธ หลังพบข้อผิดพลาดร้ายแรงทางวิชาชีพกรณีถ่ายคลิปภาพเหตุการณ์ตำรวจกัมพูชาคุกคามลวนลามผู้ต้องหาสาวชาวเวียดนามที่ถูกจับในคดีช่วยเหลือนักโทษชาวเวียดนามหลบหนีระหว่างถูกควบคุมตัวในจังหวัดสวายเรียงนะครับ บอกว่าไอ้นักข่าวคนที่เอามาคลิปมาเผยแพร่เนี่ย ผิดจริยธรรม ละเมิดกฎบัตรการสื่อสารมวลชนอย่างร้ายแรงนะก็เลยยกเลิกบัตรประจำตัวนักข่าว นะ ฐานเอาความจริงมาให้ประชาชนดู นะ